ล่าสุดคอนเสิร์ตแอน อรดีมา
เออแอนก็ไปร่วมด้วย
ครับแอนอรดีค่ะ
หนึ่งใน guest
ใช
สำคัญเป็นยังไงบ้างคะ
่ สนุกค่ะ แล้วก็ happy ที่ได้ทำงานกับฝั่งพี่แอน อรดีค่ะ ค่อนข้างพี่เขา professional มากแบบร้องเพลงแบบไม่ใส่ ear เลยอะไรเงี้ยคือเราอ่ะยังต้องใส่
เออ
ear เพราะบางทีแบบลูกทุ่งเงี้ยเราไม่ได้ถนัดขนาดนั้น ear ไม่ดัง
เออ
อ่าให้มันเกิดจากกระชันนี่แหละ แต่ก็แบบทุกอย่างก็ผ่านมันไปด้วยได้ดี
สายหมอลำก็คือตัวเราเลย
เราชอบอยู่แล้วหน้าฮ้าน แต่ว่าเนื้อมันอาจจะไม่ครบ
เออ
ครับ
เขามีโอกาสบอกว่าเหมือนเขาจะเชิญเราไปขึ้นเวทีหมอลำด้วย
ใช่ใช่ก็ก็มีถ้ามีโอกาสก็ยินดีอะค่ะไปได้ทุกเวที
จะได้เห็นคุณโบร้องลำก่อนไหมคะ
อาจจะยังนะ
ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าจะร้องได้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายๆลำกลอนมันยาก
อืม
เหมือนเราไปสองวันเลยแล้วคน กับภาพดราม่ากับภาพออกมาว่าคนดูน้อยอะไรอย่างเงี้ยโบภาพมันเป็นยังไงบ้างหน้างาน
อ๋อ หนูอ่ะไม่ได้ตัวหนูเองอะหนูไม่ได้เป็นเจ้าภาพงานไม่ได้เป็นเจ้าของงานส่วนตัวก็แค่รู้สึกว่า มันเป็นการเหมือน meet and greet ด้วยค่ะ แล้วก็ทุกอย่างมันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ามันมีหลายเหตุการณ์เนอะที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวตัวโบเองอ่ะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าจะมีใครเยอะหรือน้อยอะไรเงี้ยแค่ทุกคนแบบว่า เวลาเราถามอะไรเวลาเขา react ตอบกลับมาเสียงดังอ่ะเราก็รู้สึกชื่นใจแล้วแหละเหมือนแบบว่าขอเสียงให้พี่แอนหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยกันพอเราบอกเบาไปเขาก็ดังอีกเขาก็ดังขึ้นได้อีกอะไรเงี้ย
แต่อย่างตัว
ไปสองวันคนอุ้ย
กับตัวแอนเอง กับตัวแอนเองเขาได้บ่นเรื่องนี้ไหมโบว่าแบบ
เขาซีเรียสไหมหรือว่าเขาแบบ
ไม่เลยค่ะพี่แอนพี่แอนแบบ happy มากๆที่ที่ทุกคนได้มาร่วมสนุกด้วยกันแหละหนูหนูว่า ตัวศิลปินเองอ่ะไม่มีใครซีเรียสเลยว่าจะมาน้อยมามาก แค่รู้สึกว่าแค่มาด้วยใจแล้วพร้อมจะมาสนุกด้วยกันจริงๆเนี้ยซึ่งวันสุดท้ายอ่ะก็ตอนแรกทุกคนนั่งห่างกันใช่ไหมก็เลยบอกให้ทุกคนอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆพอขยับเข้ามาใกล้ๆชอบมาก feel เหมือนอยู่หน้าฮ้านเลย
จอยเลย
จอยจอยมาก
แต่หลายๆคนเขาได้ไปเขาอาจจะผิดหวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออเรามองยังไงบ้างว่าคนน้อยคนดูน้อยแบบ
ผิดหวังเรื่องอะไรอะคะ หนูว่าคนที่ถ้าจะรู้สึกจริง ๆ ถ้าจะรู้สึกผิดหวังควรจะเป็นพี่แอนไม่ใช่คนดู
อืม
เพราะคนดูอะพวกเราได้มามอบความสุขให้เต็มที่แล้วอย่างเงี้ยคือเราให้ทั้งแบบเอ่อกำลังใจด้วยในบทเพลง แล้วก็ให้ความสนุกด้วยในบทเพลงหนูทุกคนน่าจะได้อะไรในความแบบชื่นใจกันกลับบ้านไปแน่นอน
อืมแบบนี้อยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ
อาจจะมีค่ะ
ว้าว
แต่ว่าต้องขออนุญาตทำเพลงก่อนนะคะ <laughs> มีอยู่สองสามเพลง
เออ
น่าจะต้องร้องวน
น่าจะไม่พอน่าจะเออ
น่าจะร้องวนแต่เขินเกิน
โอเค
ค่ะ